สำหรับใครที่หลงใหลในกอล์ฟและให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตแบบที่ไม่ต้องประนีประนอม นี่คือ Rare Corner Unit กลางรีสอร์ทหรู 5 ดาว ที่คุณจะอยากกลับมาทุกวัน เพราะที่นี่มีให้ครบทุกมุมของชีวิต ไม่ใช่แค่วันหยุดเท่านั้น ห้องชุดขนาด 223 ตารางเมตร ชั้น 3 มุมพิเศษที่สุดของ Mövenpick เขาใหญ่ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พร้อมอ่างจากุชชี่ในทุกห้อง ห้องนอนแต่ละห้องกว้างขวางเกินมาตรฐาน ตกแต่งด้วยโทนอบอุ่น เงียบสงบ พร้อมประตูเปิดสู่ระเบียงส่วนตัว เห็นวิวสนามกอล์ฟและทิวเขาได้เต็มสายตาจากห้องนอนของตัวเอง พื้นที่ใช้สอยภายในถูกออกแบบอย่างตั้งใจ โซนนั่งเล่นเชื่อมต่อกับโต๊ะรับประทานอาหาร และเคาน์เตอร์มินิบาร์ท็อปหินอ่อน บรรยากาศที่สร้างความอบอุ่นให้ทุกมื้ออาหาร และสังสรรค์กับครอบครัวได้จริง ยิ่งเมื่อรายล้อมด้วยอากาศบริสุทธิ์ และวิวธรรมชาติแบบเปิดโล่งของเขาใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งห้อง ใช้โทนสีและวัสดุที่เรียบหรูแต่ดูสบายตา ให้ความรู้สึกเป็นบ้านที่พร้อมอยู่ ไม่ต้องตกแต่งเพิ่มเลยสักนิด สนามกอล์ฟ My Ozone ขนาด 18 หลุม รายล้อมรอบรีสอร์ท วิวสนามและทิวเขากลายเป็น background ของบ้านนี้ในทุกช่วงเวลา นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ส่วนกลางในสไตล์รีสอร์ท ทั้งคลับเฮาส์ขนาดใหญ่สระว่ายน้ำดีไซน์หรู ฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์ และสวนสวยรอบโครงการ ทุกอย่างดูแลด้วยระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ที่ได้มาตรฐานโรงแรมระดับสูง มากกว่าราคาคือคุณค่าที่ไม่มีตัวเทียบใด ๆ บ้านหลังนี้คือการลงทุนที่สะท้อนทั้งรสนิยมและวิถีชีวิต ทำเลอยู่ในกลุ่มสนามกอล์ฟชั้นนำ ติด My Ozone Golf Course ใกล้แรนโชชานวีแอนด์โบนันซ่ากอล์ฟคลับ ขับรถจากถนนมิตรภาพเพียง 20 นาที นี่ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่มันคือ vision ของชีวิตที่คุณเลือกได้ สัมผัสความสงบบวกความลงตัวในแบบที่คุณคู่ควร ติดต่อคุณเอมมี่ 062 582 9666 Line OA @thpropertyinvestor.